สวัสดีครับ เซนจาก Channel SenseZone ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นและการเพิ่มแต้มบอส The Seeker of the End หรือบอสมังกรจากตลับ Last Night ครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นคอนเทนต์นี้มาก่อนแล้วแล้วก็แนะนำให้รีบลงเลยนะ เพราะมันเป็นแหล่งฟาร์มหินทำของระดับ ยู อาร์ และน้ำยา Awaken ซึ่งเจ้าของสองชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นทรัพยากรคอขวดของ ไอ ดี ที่ไม่ว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้อยู่ดีครับ สำหรับคอนเทนต์นี้เราจะต้องจัดทีม ยี่สิบ ตัว เอาลงไปนวด ตบตีกับพี่มังกร ให้อ่วมที่สุดเท่าที่จะทำได้ภายในหนึ่ง turn ของรางวัลที่ได้ก็จะตามระดับ damage ที่เราได้ทำไป ซึ่งก็จะมีแบ่งเป็นชั้นๆ แบบขั้นบันได ถ้าทำคะแนนถึงเป้าก็จะได้ของที่เยอะขึ้น patch ปัจจุบันเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ระดับครับ ในระดับสูงที่สุดเนี่ยเราจะต้องทำ damage ให้ได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ ล้านขึ้นไป ถ้าทำได้ก็จะได้หิน craft ของ ยู อาร์ และน้ำยา Awaken อย่างละ ห้า ชิ้นต่อวันครับ ซึ่งตลับมังกรจะมีจุดที่แตกต่างจากการต่อสู้ในโหมดอื่นๆอยู่พอสมควรครับ หนึ่ง ตัวบอสเองเนี่ยมันไม่มีพลังป้องกัน สอง บอสมังกรถูกจัดเป็น monster ประเภทไร้ธาตุ ทำให้ buff พวกเพิ่มสถานะ damage ธาตุของไดอาน่าเนี่ยมันไม่มีผลกับบอสมังกรตัวนี้ครับ สาม debuff สถานะผิดปกติต่างๆ รวมถึง damage ต่อเนื่องอย่างเผาไหม้ พิษ น้ำแข็งกัด อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะไม่มีผลกับบอสตัวนี้ทำให้ตัวละครที่ต้องพึ่งพา damage จากสถานะต่างๆเนี่ยใช้งานได้ไม่เต็มที่ในตลับนี้ครับ สี่ ผลจาก buff หรือออร่าจะถูกลดประสิทธิภาพลงครึ่งหนึ่ง อย่าง buff ของอาริเนสเนี่ยปกติจะบวก Attack เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Crit Rate สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ก็จะเหลือแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Crit Rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ลดลงครึ่งหนึ่ง ห้า buff ของตัวละครที่มีผลเฉพาะตัวเอง จะไม่ส่งผลต่อชุดอื่นๆ ถึงแม้จะเป็นชุดจากตัวละครตัวเดียวกันนะครับ อย่างยูริร่างไอดอลเนี่ยที่มี buff เสริมพลังโจมตีให้ตัวเองก่อนออกไปโจมตีนะครับ หรือ buff เพิ่มจำนวนฮิตจากชุดบันนี่ของเซเลีย ถึงแม้ว่าเราจะตั้งให้ชุดพวกนี้เนี่ยออกไปโจมตีก่อน แล้วเอาชุดอื่นๆของตัวละครตัวเดียวกันนะครับ โจมตีต่อทีหลัง เราก็จะไม่ได้รับ buff มาจากชุดก่อนหน้านั้นนะ ก็จะเห็นว่าจากตัวอย่างที่ผม test มาเนี่ยจำนวนฮิตที่เซเลียทำได้เนี่ยก็จะยังเท่าเดิมอยู่ดีนะครับ มาต่อกันที่วิธีการเพิ่ม damage นะครับ วิธีแรกที่ทำได้ง่ายๆเลยก็คือ การปรับลำดับการออก skill ของทีมเรา โดย concept เนี่ยก็คือให้เรียงจากตัว buff ตามสายที่ตัว damage ที่เราเล่นนะครับ เราก็ตามด้วยตัวที่โจมตีหลายๆฮิตเพื่อทำ chain combo ให้สูงๆ แล้วก็ปิดท้ายที่ตัว damage หลักไว้หลังสุดครับ สำหรับการเรียงลำดับแบบง่ายๆเนี่ยให้เราเลือกเรียงจากตัวที่โจมตีให้ฮิตเยอะๆนะครับไล่ไปน้อย ส่วนการจัดแบบลงลึกกว่านี้เนี่ยอาจจะต้องใช้ประสบการณ์ประกอบกับการดูผลสรุป damage นะครับแล้วค่อยปรับแก้เอา เพราะแต่ละคนเนี่ยก็จะมีการบวกชุดหรือการอัปเกรดหรืออุปกรณ์เนี่ยที่แตกต่างกัน วิธีที่สอง ไปไล่ใส่อุปกรณ์ให้กับทุกตัวละครใน ไอ ดี ของเราครับ เพราะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เอาตัวพวกนี้เนี่ยไปใช้สู้ แต่สำหรับตลับมังกรนี้เนี่ยถ้าเราอัพเลเวลใส่ของปลด potential awake อะไรที่ทำแล้วมันเพิ่มค่า ซี พี แต่ละตัวให้มันสูงขึ้นได้เนี่ยมันจะส่งผลให้เราได้ buff support ที่จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมที่เราเอาลงไปต่อสู้ครับ ซึ่ง buff ที่ว่านี้มันจะส่งผลกับ damage ที่ทีมเราจะทำได้แบบเยอะมากๆเลยครับ ส่วนใครที่อาจจะเพิ่งเล่นได้ไม่นาน หรือไม่ค่อยมีอุปกรณ์เหลือใช้เท่าไหร่ แนะนำให้เลือกไปใส่ของกับตัวที่เรามีชุด costume หลายๆชุดก่อน อาจจะเป็นพวกจัดเทียหรือพระเอกอย่างนี้ก็ได้ครับ แบบนี้เนี่ยเราจะได้รับเปอร์เซ็นต์ buff ที่สูงกว่าไปใส่ของให้ตัวละครที่มีแค่ชุดสองชุดครับ วิธีสุดท้าย ไม้ตายก้นหีบ ถ้า damage ที่เราทำได้เนี่ยมันขาดอีกนิดนึง แต้มจะถึงของรางวัลระดับถัดไปละ แต่ทำยังไงเนี่ยก็ไม่ถึงสักทีนะครับ ลองเปลี่ยนอาวุธหรือเครื่องประดับตัว damage หลักๆของทีมเรา ให้ไปเน้นใส่ของที่บวก cri damage แทน โดยไม่ต้องสน cri rate ครับ เพราะโหมดนี้เนี่ยเราสามารถกดลงไปตีได้เรื่อยๆอยู่แล้ว ก็ให้เราเปลี่ยนของเน้น cri damage แล้วลงไปตบตีพี่มังกรแบบรัวๆ ไปวัดดวงเอา ถ้าฟลุกๆเนี่ยเราก็จะทำ damage ได้สูงกว่าที่ทำได้จากปกติครับ ตัวละครแนะนำ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้มีพูดถึงไปบ้างแล้วนะครับสำหรับการจัดทีมลงเล่น เราจะมีอยู่สาม role หลักๆสำหรับคอนเทนต์นี้ก็คือตัว support ตัวทำ chain แล้วก็ตัว damage หลักครับ มาเริ่มกันที่สาย support กันก่อนเลยนะครับ ตัวแรกเป็นตัวระดับ top tier ที่แนะนำว่าต้องมีเลยครับสำหรับคนที่อยากทำแต้มสูงๆในโหมดนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะมีแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือเรฟิเทียชุดแต่งงานครับ เอาแค่บวกศูนย์ก็พอแล้วนะครับ เพราะหลักๆเนี่ยเราจะเอาแค่ผลของ buff ที่จะช่วยเพิ่ม chain combo เพิ่มเติมอีกหนึ่ง chain เวลาตัวละครในทีมของเราเนี่ยออกไปโจมตี แล้วยิ่งช่วงหลังๆเนี่ยก็มีตัวละครที่โจมตีหลายๆฮิตเนี่ยเพิ่มค่อนข้างมากกว่าแต่ก่อนเยอะครับ อย่างฮิคาเงะที่มี skill โจมตีรัวๆถึง สิบสองฮิต แต่ถ้าได้รับ buff จากเรฟิเทียแล้วก็ก็สามารถปั๊ม chain ให้ทีมได้สูงถึง ยี่สิบสี่ chain ภายในตัวเดียวครับ ซึ่งมันจะช่วย boost damage ของทีมให้ดีมากๆเลยครับ และตัวเรฟิเทียเองเนี่ยก็ยังไปได้กับทุกทีม ไม่ว่าจะสายกายหรือสายเวท สำหรับใครที่ยังไม่มีรีบไปหามาใช้เลยครับ คุ้มค่ามากๆกับเรฟิเทียชุดแต่งงาน ส่วนตัว support อื่นๆ ก็เลือกใช้เอาตามตัว damage หลักของเราเลยครับ แต่ขอเสริมนิดนึงว่าตัว buff ที่มีห้อยค่า cri rate มาด้วยเนี่ย จะมีภาษีค่อนข้างดีกว่าตัว buff ที่เพิ่มแต่พลังโจมตีครับในโหมดนี้ มันจะทำให้ damage ที่ทีมเราทำได้เนี่ยคงที่มากขึ้นครับ สำหรับตัวทำ chain combo ก็จะเป็นพวกที่มี skill โจมตีหลายๆฮิตนะครับ อย่างฮิคาเงะที่เพิ่งพูดถึงไปนะครับ หรือลูเวนเชียตัวใหม่สายกายนะครับที่โจมตีถึง แปด ฮิต อนาตาเซียร่างกราฟฟิตี้ หรือเซเลียหลายๆร่างครับ ตัวพวกนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่ม chain combo ให้ทีมได้สูงครับ และปิดท้ายกันที่ตัว damage หลักครับ ตัวแรกที่แนะนำเนี่ยก็คือพระเอกร่างปีศาจครับ ที่ตีแรงสุดๆ แล้วก็น่าจะมีกันทุกคน พอได้ฟรีอยู่แล้วนะครับจากการเล่นเนื้อเรื่อง ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยก็อาจจะเป็นเวนทาน่าหรือยูริร่างไอดอลนะครับ หรือวิกเกิลตัว สาม ดาวทางเลือกที่ตีแรงใช้ได้นะครับ ใช้ได้กับตอนช่วงต้นเกมอยู่ ส่วนสายเวทเนี่ยก็แนะนำเป็นเลเวียร่างปกตินะครับ แล้วก็มิคาเอล่าสองตัวนี้เนี่ยตัวคูณ damage จะค่อนข้างสูงครับ ส่วนตัวทำ damage จากเลือดที่เป็นเปอร์เซ็นต์อย่างลูหรือแองเจลิก้าเนี่ยชุดว่ายน้ำพวกนี้ก็ตีแรงพอสมควรครับ แต่อาจจะไม่เท่าตัวก่อนหน้านี้นะที่พูดถึงไป แต่ตัวพวกนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือไม่ต้องพึ่งของมากนักในการบิวมาใช้งานครับ เพราะหลักๆเนี่ยเราต้องการแค่ crit damage อย่างเดียว และนอกเหนือจากตัวละครที่หยิบยกมาพูดถึง ก็น่าจะยังมีอีกหลายๆตัวนะครับที่น่าจะใช้งานได้ดีเหมือนกัน ถ้ามีตัวไหนที่ใช้ได้ดี และผมไม่ได้หยิบมาพูดเนี่ย ก็เม้นแนะนำกันเข้ามาที่ใต้คลิปเลยครับ จะได้เป็นทางเลือกเพิ่มเติมให้กับคนที่เข้ามาดูทีหลังด้วยนะครับ ถ้าใครดูมาจนถึงตอนนี้เนี่ยก็หวังว่าเนื้อหาที่ผมเตรียมมาเนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้แล้ว ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ